ไม่ทันนี่ก็ทอดแห
เออนี่ นี่นี่นี่
เนี่ยแผ่นต่อ เสียเที่ยวสะใจครับคลิปนี้ผมมาดูครับการหาปลาของชาวพม่าครับโดยการทอดแหโอ้โหครับจะมืออาชีพไหมครับ ว้าบ สุดยอดครับ ดูครับจะได้ปลาอะไรบ้างครับ บรรยากาศอย่างนี้ครับอยู่ที่ทะเลสาบที่เป็นสะพานไม้อูเบ็งนะครับอยู่ที่ U Bein Bridge มันดาเลย์ประเทศพม่านะครับ เวลาเขาทอดแหแล้วเนี่ยเขายังไม่เก็บเลยนะครับเขาจะต้อง รอสักแป๊บหนึ่งครับให้ปลามัน เลิกจากมันหมกดินก่อนมันหมกดินอยู่ หลังจากที่หมกดินเสร็จแล้วก็ถึงจะ มาดึงขึ้นมานะครับ
Uh, Chinese fisherman in
ก็จะ เวลา ทอดเสร็จก็ยังไม่ได้เก็บนะก็จะรอแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเก็บปากเดิม
try to
ไปเก็บปากเดิมนะ ครับ
Or to try to
นี่ครับปากเดิม เพราะว่าปลามันหมกดินอยู่นะครับพอหมกดินเสร็จแล้วเนี่ย ถึงได้ทีครับได้ทีก็ สาวแหขึ้นมาอย่างนี้เขาเรียกแหสาวนะครับ แหมีสองประเภทครับคือแหสาวและแหงม ถ้าเป็นแหงมคนทอดเสร็จจะต้องลงไปงมนะ แต่ถ้าเป็นแหสาวนี่คือสาวขึ้นมาแบบนี้ครับมันก็จะมีเป็น คล้ายๆกับตัวที่ รัดเอาปลาขึ้นมาด้วยเป็นบ่วงอยู่เขาเรียกว่าเพลาครับมีเพลาแหนี่ครับลองดูครับ มาลุ้นพร้อมกันจะได้ปลาอะไรบ้างครับ แหมีหลายขนาดนะครับมีห้าศอกหกศอกสิบศอกแปดศอกนะครับ คนที่ทอดเป็นทอดแบบแหใหญ่ๆสิบศอกเนี่ยก็จะได้ มีการได้มากหน่อย ผมเคยทอดแหครั้งแรกในตอนอายุประมาณแปด แปดเก้าขวบจำไม่ผิดนะครับก็ยังทอดเป็นนะครับถ้ามีโอกาสจะทอดให้ดู ดูครับได้ปลาอะไรผมเห็นไม่ชัดก็เป็นตัวเล็กๆสีขาวๆนะครับ แต่มันจะอยู่ตรงปลายๆนิดนึงครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู ดูพร้อมกันครับได้ปลาอะไรบ้าง โอ้ ถ้าเกิดมันติดมาสีขาวๆนี่ใช่เลยนะครับ เห็นไหมครับโอ้ขึ้นฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวดูตอนเขาละออกครับ พอเห็นครับ ไม่ค่อยได้ครับอันนี้ ตัวปากมันที่ได้เยอะเลยครับ แต่ก็มีบ้างมีบ้างแต่ดูครับก็ล้างน้ำออกก่อนแล้วก็เอามาละแหด้านบนนะครับ สองปากครับพอละอันนี้เสร็จก็ บังไปแล้วครับอ๋อไม่บังครับ ชมเลยครับได้เท่าไหร่ โอ้ตัวใหญ่ครับ โอ้ได้ตัวใหญ่ครับตัวนี้โอ้ใช้ได้เลยครับ โอ้โหมืออาชีพครับได้ติดตัวใหญ่กำลังปกปลดเลยครับตัวใหญ่ครับ ปลาเนี่ยเวลาโดนน้ำเนี่ยมันจะหมกก่อนหมกดินก่อนเพราะฉะนั้นเวลาทอดแหเสร็จเขาเลยต้องเก็บไว้ก่อนประมาณสักห้านาที มันกั้นหายใจไม่อยู่มันขึ้นมาก็ติดแหเวลา นี่นี่ดิ้นดิ้นดิ้นนะครับเห็นนะครับปลาดูพร้อมกันเลยครับ โอ้ กุ้งหรือปลาครับ ผมก็มองไม่ทันครับ ฝากมองด้วยครับเพราะว่าผม ดู
Thanks for watching.
จากกล้องนี้ไม่